แล้วผมก็ไปกับเขาอะครับแล้วเขาก็คว้าสนับมาตีผมเลย
ฮะ
พอพอครับดึงดึงไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ก่อน
แค่นี้เหรอครับพี่ ซาเวต
พี่ต๊อดอยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เหรอก่อนก่อนที่เขาจะ
อ๋อมันบั๊กนั่นน่ะ
ใช่ครับครับใช่ครับ
พี่ต๊อดพี่ต๊อดลองเล่าหน่อยครับว่ามันเป็นไง
อ่าอันนี้คิงพูดเสร็จหมดยังครับเนี่ย
พูดเลยครับพูดเลยครับ
ผมยังไม่ฟังผมยังไม่ได้ฟังเลยอะผมว้าไปอีกที่หนึ่งอ่ะอยู่ดีไปได้ไงก็ไม่รู้ เราเราเราใหม่ให้หน่อยได้ไหมครับคุณคิงดอสัน
จมดินนั่นน่ะ
คือผมก็เดินอยู่อย่างนี้ของผมใช่ไหมแล้วคุณอ่ะก็มาหาเรื่องว่าหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่าใช่เปล่า
เฮ้ยก็คุณไปก่อกวนเขาอ่ะผมก็ถามคุณไงว่าคุณกับผมมาแก๊งกันเปล่าแล้วคุณก็บอกคุณบอกว่ามาดีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เลยผมไม่ได้ก่อกวนอะไรเลยผมไม่ได้ก่อกวนอะไรเลยเขาก็
ไม่ก็ผมไม่ชอบอ่ะเข้าใจว่าพี่ไปปั่นปั่นเพื่อพี่ผมมาอ่ะผมไม่ชอบอ่ะ
เอ้ยเอ้ยไม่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  ไม่ไม่ไม่จิมน้องจิมน้องไม่ไม่
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นั่นไงนั่นไง
มึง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 ไม่ต้องเถียงมึงไม่ต้องเถียง มึงมึงปล่อยเขาพูดให้หมดอ่ะแล้วเราค่อยสวนทีเดียว
เพราะเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ครับ
อันนี้อัน
พูดมา อ่ะพูดมาครับพูดมา
อ่ะอันนี้ไอ้บอกขอพูดนะอันนี้ผมขอพูดนะคิงพูดหมดยัง
ครับผม
คือตอนแรกอ่ะผมก็นั่งฟาร์มหอยกับน้องผมดีๆมูฮัมหมัดปุ๊บแล้วคิงวิ่งมาแล้วแบบวิ่งมาแบบมาป่วนผมอย่างเงี้ยทั้งแบบประมาณ สี่ห้านาทีได้อย่างเงี้ยผมบอกเอ้าเอ้าแล้วมาอิมหลุดนะเนี่ยอย่างงี้คิงอิมหลุดนะครับอย่างงี้ผมก็แบบวิ่งฟาร์มผมใช่ไหมเขาก็มาอย่างเงี้ย ประมาณสองสามนาทีอะน้องผมบอกว่า เอ้าแล้วมาทำอะไรพี่ผมเนี่ย แล้วผมก็นั่งฟาร์มต่อไปผมก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมสักแป๊บหนึ่ง เขาเขาเขาก็วิ่งไปตีกับน้องผม อันนี้คือเขามีเรื่องกันใช่ไหม แล้วที่เขาบอกว่าอะไรนะเขามาท้าไอ้มูฮัมหมัดไปท้าคิง เอ้าเขามาท้าแต่เขาไม่ได้ตีถูกไหมครับแล้วคุณก็รับคำท้าก็วิ่งออกไปตีเขาถูกปะล่ะ เขาก็ไม่ได้มาตีมั่วนี่ถูกปะเขาแค่ท้าคุณแล้วคุณก็ออกไปตีเขาแปลว่าคุณก็ยอมรับไม่ใช่เหรอ แล้วคุณจะร้องอะไรอีกอะ
ผมไม่ได้ร้องอะไรเลยนะ
เขาไม่ได้มัดมือชกคุณเลยครับ
ไม่ไม่ไม่คุณฟังผมนะ
เขาเขาได้มัดมือชกคุณหรือเปล่า
คุณคุณฟังผมนะที่คุณชนะผมอ่ะคือแบบวิญญาณวินเทอร์เฟลผมยังไม่สิงร่างไงฟังฟังดิ
แต่แต่ผมก็ผมก็ได้ ผมก็ไม่ได้หาเรื่อง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบบวิญญาณวินเทอร์ยังไม่สิงร่างอ่ะที่คุณชนะผมอ่ะเข้าใจปะ
รอไอ้รอมัน
ไม่ไม่เขาไม่ได้มัดมือชกคุณ เขาแค่ท้าคุณแล้วคุณก็รับคำท้าเขาแล้วคุณจะร้องอะไรอีกอะ
ใครท้ากับใครครับ
ร้อง
ถูกต้อง
ขอ
ว่าเขา
ไงครับ
ทราบหน่อย
ใช่ใช่ครับแล้วเขาคิงคิงก็รับคำท้าของมูฮัมหมัดนี่ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเขา
ครับผม
ใคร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 กับใครท้ากันมูฮัมหมัดกับคิงเหรอ
มาร้องเรื่องอะไรเนี่ย ใช่ครับ
ใช่ครับ
คือคิง
เขามาป่วนผมแล้วน้องน้องผมเขาท้าไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรไม่รู้ผมไม่
อ่าฮะ
จริงๆอ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้ดู
ไอ้เรื่องนี้ไอ้ตอนเป็นคนมาคุยอ่ะ
งั้น ตามนี้นะ ผมมองอ่ะ เรื่องอ่ะมันไม่ได้เกิดระหว่างแก๊งละ แต่ทุกคนอ่ะมันมีแก๊งอยู่ในอยู่ในนี้ ตามที่ผมฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ยังไงอ่ะมัน มันเป็นเรื่องที่ ที่ยังไม่ถึงขั้นที่จะวอร์แก๊งได้อ่ะ มันเป็นของอีกฝั่งหนึ่งที่เขาท้า ผมก็ไม่รู้ว่าคิง ที่หมุนวนเขาอะเพื่อกวนบาทาจริงหรือเปล่า
ได้ครับได้ครับ
หรือว่าปั่นเล่นๆหรือเปล่า
เออ
มูฮัมหมัดก็เลยบอกว่ามึงหนึ่งหนึ่งกับกูไหมใช่ไหม
ใช่ครับเขา
ใช่ครับ
อ่าและคิงก็ไม่พูดคิงก็ใส่เลยถูกต้องไหมครับ ตามที่ผมได้ยินจากที่พวกคุณพูดมาถูกต้องไหม
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย <coughs> การกระทำของทุกๆอย่างหรือคำพูดและการกระทำเนี่ย ทุกๆครั้งเนี่ย มันจะมีผลที่ตามมาอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะพูดหรือว่ากระทำมันจะมีผลตามมา แต่ถ้าทุกท่านไม่รู้ว่าผลที่ตามมาคืออะไรเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าผลที่ตามมาคืออะไร นะครับ พอดีเนี่ยผมฟังแล้วผมสรุปเลยนะครับ คนหนึ่งกวนตีนคนหนึ่งปากแจ๋วครับ นั่นแหละครับ คนหนึ่งกวนตีนคนหนึ่งปากแจ๋วครับ
อืม
ถ้าผมสรุปอะนะ
ไม่ครับขอบอกขอบอกฟังนะครับตอนที่ผมท้าเขาอะผมบอกว่าแก๊งเขากับแก๊งผมไหมแล้วเขาบอกมาดิ ไม่ใช่ถามพี่หยิมเลยครับพี่ผมก็อยู่แล้วเขาก็ยอมรับนะครับผม
ถ้าถ้า ถ้าเป็นการ
ใช่เหรอไม่ใช่ครับคุณบอกว่าหนึ่งหนึ่งกับผมไหม
ถ้าเป็นการท้าเดี่ยวอะ
แล้วคุณก็ควักสนับอะมาต่อยกับผมเลย
บอกว่าแก๊งนะผมบอกแก๊งครับสุดหล่อผมบอกว่าแก๊งครับแล้วคุณบอกอะไรผมไป
คุณ
เอ้ย
พวกพวกเรา
หลุดผมไปหลุดด่าป้าป๊าคุณ
ใจเย็นๆดี
อะไร
พวกเราบอกว่าตอสเป็นพยาน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก่อน
ตอสเมื่อกี้พูดก็ว่าเป็นการเดี่ยวหนึ่งหนึ่งนะครับ
เสียงอะไรกันนิดหน่อยครับ
ผมยืนฟังอยู่ตอนในขณะนี้ผมกำลัง
ก่อนหน้านั้นเขาก็มีปากเสียงอะไรกันนิดหน่อย
ผมกำลังอัด ผมกำลังอัดเสียงด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคำพูดที่พวกคุณพูด เรียกว่าผมก็ได้ฟังผมก็ได้ยินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรื่องเนี้ยผมยังไม่ผมยังมองว่ายังไม่ถึงขั้นต้องวอแต่ผมจะให้พวกคุณเนี่ยการกระทำพวกคุณเนี่ยรับผลการกระทำคำพูดและการกระทำของทั้งสองคนเนี่ย เป็นการไฟกันครับตรงเนี้ยหรือว่าตรงที่ตรงไหนก็ได้ที่มันไม่แคสอ่ะมีใครแคสตรงนี้ เอ พี เอส ใครหน่วงไหม
ไม่ครับ
ไม่ไม่ครับ
พี่นัทครับพี่นัท
คิงต้องรับการกระทำของคิงด้วยแล้วก็มูฮัมหมัดจะต้องรับการกระทำที่เราพูดออกมาด้วย โอเคไหมครับ
ครับผม
จะเอากี่วินครับ
วินเดียวจบๆนะครับ
อันนี้เล่นกันเหรอครับว่าใครชนะใครแพ้
ใส่เลยครับเอาให้ฟันหลุดกับตรงพื้นนี่แหละ
งั้นแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมเปิดขอเปิดเพลงวินเทอร์แป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ
ขอเปิดเพลงวินเทอร์เฟลครับแป๊บนึงครับ
มันจะ
อะไรคือวินเทอร์วะ
มันจะวินเทอร์เฟลสิงร่างครับ
อะไรคือวินเทอร์วะ
วินเทอร์เฟลครับ
อ๋อ FiveM เหรอ
ใช่ครับแกงที่ต่อยสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวไม่รู้จักผมแน่
บาบาเลือดเพื่อนผมไม่เต็มอ่ะอย่างนี้เสียเปรียบปะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวฮิวให้
ผมผมเสียเปรียบตั้งแต่ผมไม่มีอะไรเลยครับผมหมัดเปล่าครับผม
ปัดเปล่าอยู่แล้วครับ
มันไม่เกี่ยวหรอกครับอยู่ที่
หนุ่มอย่าสั่นอย่าสั่น
เสียงจะสั่นครับเสียงจะสั่น
คิง อ่ะ เอางี้คิงเราแก๊งเราตอนนี้มีกี่คน
มีห้าคนครับกำลังสร้าง
ห้าคนกำลังสร้าง
บอกข้ามไปก่อน
เอ่อมีอาวุธหรือยัง
ไม่มีครับผม
ไม่มีใช่ไหม จะติดปลายนวมไหมคิง
โอเคครับ
คิงจะติดปลายนวมไหม
ครับผม
เท่าไหร่
ห้าร้อยครับ
ฮะห้าร้อย
โอ้ ระดับเสี่ยคิงนุ่น สองแสน
ห้าร้อยเหรอคิง
อย่าว่าแต่เขาเอาห้าร้อยเลยครับผมก็ไม่มีเงินเหมือนกัน
อย่างงี้พี่มีสองร้อยพี่ออกช่วยปะ
คิงคิงจะติดคิงจะติดปลายนวมเท่าไหร่ครับผบจะได้สรุปให้ ฮัลโหลครับคิงคิงอยู่ไหมครับ
เอ้ยเอ้ย มึงขายบ้านให้เขาเลยนะสามสิบเอ็มเนี่ยแล้วแพ้อะ
อืม
ต้องถามเขาครับว่าเขาจะจะเอาเท่าไหร่
อ่ะ มูฮัมหมัดจะเอาเท่าไหร่ครับ
อืม
เอ้ยจริง
สองสองหมื่นไหมครับสองหมื่นไหมครับแล้วให้เวลาฟาร์มเจ็ดประมาณให้เวลาฟาร์มอะครับ
เอง เอง
เพราะเขากับผมก็ไม่มีเหมือนกันครับ
อันนี้คือ story กันเหรอ
คิดว่าไงทันไหม
พี่สองเหมือนพวกผมวันเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
โอเคครับ
ฮะเอาเหรอเอาดีๆคิงเอาดีๆมันงอมนะถ้าไม่มีจ่าย
ครับผม มีครับ
ไม่ไม่
เอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
น้องน้อง น้องผมมันก็มั่นใจในฝีมือตัวเองอยู่
น้องเราใครอ่ะ
เดี๋ยวมันกล้าท้าอย่างเงี้ย
เนี่ยครับไอหมู
ไม่ตอสอ่ะที่พูดอ่ะน้องเราใคร
มูฮัมหมัดครับ
งั้นบัตรเปล่านะครับโอเคไหม
งั้นเดี๋ยวผมขอรีดามอนได้ไหมครับผมถอดสนับออกไม่ได้
ได้ครับ บัตรเปล่าโอเคไหมคิงไหวไหมครับ เดี๋ยวจะเอาสนับโอเคมา
โอเคครับ
คนอื่นเดี๋ยวขึ้นไปอยู่บนกำแพงด้วยครับคนอื่นเดี๋ยวขึ้นไปอยู่บนกำแพงด้วยให้
พีซีพีซีคู่เลยเนี่ย ได้ครับ
เอาแล้วจังหวะนี้
อยู่กับเพลงอะไรอ่ะโดดออกมาเกลี้ยงเลย
<laughs> ใช่เหรอ
วิดีเซลกูกอดไมแฮ
ใช่ตกมากระดอกกันหมดเกลี้ยงเลย
เออแล้วจะยืนไงวะเนี่ย
ใต้เนี่ยมันยืนดูตรงเนี้ย
ไอ้ไปไม่ได้ว่ะ
แป๊บแป๊บนะครับแป๊บนะครับแป๊บนะครับ
อ่าคิงคิงเลือดเต็มไหมครับ
เลือดเต็มครับ
โอเคอีกฝ่ายเลือดเต็มไหมครับ
ฉีดยาหน่อยครับฉีดยาหน่อยครับ
เฮ้ยขึ้นมา
คิงพร้อมไหมครับ
ครับผม
แป๊บนะครับแป๊บนะครับผมผมยังไม่พร้อม
อันเจนตแมน
คุยได้ทั้งวันเลยนะคิงบอกเลยแจ้งเกิดได้เลยนะ วินเทอร์เฟล ฮาตรงที่มูฮัมหมัดบอกขอเปิดเพลงวินเทอร์เฟลด้วยแหละ
เอ่ออะไรครับผมอะไรครับ
อ่ะช่วยคนอื่นช่วยอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งด้วยเดี๋ยวนักมวยเขาจะแคส
ไปมานี่ดิโซฟีทั้งหลาย
เขาเขาไม่แคสหรอกครับทีซีคู่อย่างนี้
เก็บพร้อมไหม นี่สองคนเนี่ยตอสกัน
เอามาครับ
ผบผมกรรมการ
นี่มามา นี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ อย่าไปกวนเขาตรงนี้
ออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่โหลไอ้ฟุก
กรรมการเองผมกรรมการเองครับวิเอ้า
โอเค เดี๋ยวได้ยินผมไหมครับ ได้ยินนะ
ได้ยินครับ
เดี๋ยวพอผม ปิ๊งไปอยู่ตรงนู้นพวกคุณเริ่มได้เลยนะครับ
ครับผม
เอ้ยจิมสู้ๆน้องว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน my head
ก็ my head
my dad
เฮ้ยคิงก็ไม่ได้ขี้เล
It is sorry for my bad I is sorry ก็ได้ my ad เอ้ยกู for x d เอาบัตรหล่อติ เย้ย
เดิมพันเท่าไหร่นะ
สอง หมื่นกูยังฟาร์มไม่ได้เลยเนี่ย
สองหมื่น
ไอ้กูเนี่ย
มันไหวไม่ได้ เอ้ยมูน
จิมมันก็เก่งอยู่
นายกนะครับนายกนัด
มัวมั่นใจในน้องผม
หมัดวินเทอร์กูเออมันถ่ายกูรู้เลยหมัดนี้น่าจะสลับ F น่าจะ F ด้วยหมัดนี้อ่ะ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเลื่อนรถรถรถไวไปเปล่าครับเนี่ย
เอ้ยมันไหวไปปะ
เฮ้ยแลกกันวะ
บัตรบัตรเดียวสองสามหลอดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูธีมเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้ ผมก็เคยโดนมันเหมือนกันอะเลื่อนรถโคตรไวอะ
เจ้าเมื่อกี้ช็อตแลกหมัดกันมาครับ
ใช่ไอ้นั่นมันติดกำแพงอ่ะใส่รัวเลย
แลกหมัด
หมัดปืนกล
แลกหมัดกันอะต่างคนต่างรถนะเท่าที่พี่เห็นนะนะ
ใช่
หมัดปืนกล
ไม่รถเร็วนะปกติของ someday แล้วที่เลือดรถรถเรถเยอะ
ใช่ใช่ใช่เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
มูฮัมหมัดแพ้เนี่ย
โดดเป็นกบเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ยเล่นโคตรไวอ๋อวิ่งค้างอ๋อ
เอาติดติดติดเรียบร้อย
โดนยังไงก็โดน
นั่นน่ะวิ่งค้างแล้วน่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยไหนว่า ถ้ามูฮัมหมัดต่อยโดนก็เลือดลดไปเหมือนกันเห็นไหมปะ
เฮ้ยตาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมทำไมท่าต่อยเป็น
เฮ้ยเวอร์เกินไปเปล่า
พี่เห็นเหมือนผมใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องต่อยโยนชนนะยืนนิ่งเลยอ่ะไอ้นั่น
ไม่ไม่ไม่
นิ่งเลย
เวอร์จ้า
ฟังกูนะกูติดเป็นเฟลต่อไอ้ตอดมาดู
ทำไมเป็นเขาต่อยหยงชุนอ่ะ
เฟลก็ไม่แห้ง
ว้าวว้าวว้าวไม่บ้าครับไม่บ้าครับน้อง
ที่นี่ห้ามเล่นหมัด F ไม่ใช่เหรอ
ใจเย็นใจเย็น
ใช่หมัด F เป็นหยงชุน
นัด
พี่ใช้ตัวเกมหัวเขียวผมใช่ไหม
เออ
อ่าถ้าถ้าตัวเกมหัวเขียวผมถ้าหมัด F เป็นหยงชุน
นัดจัดการเลย
จริง
ให้มันแข่งใหม่ บอกไปเลยว่าที่นี่ห้ามเล่นหมัด F
รู้แพ้รู้
อ้าวเฮ้ย
ไปครับ
นัดคุงไปว่ะต้องมีเรื่องแน่เลยไปฟังดิ
ชนะเฉยชนะเฉย
ผม
ผมไม่ได้หมัด
ผมบอกเมื่อกี้เมื่อกี้ผมว่าต้องย้อน stream นะครับตอนที่เขาถ่ายเมื่อกี้เลือด
มันมีเรื่อง
โคตรไวครับ
ไปฟังดิมีอะไร
เมื่อกี้
เมื่อกี้ผมเห็นท่าหยงชุนอ่ะหยงชุนออกมาจากใครอ่ะเมื่อกี้
อะไรนะครับ
เมื่อกี้ผมเห็นท่าหยงชุนอ่ะ
ผมไม่ได้เล่นนะครับเช็คตัวเกมไม่เลยครับผมผมเล่นตัวเกมไอ้เนี่ยครับ
โอ้รู้แล้วรู้แล้ว นี่ตัวเกมของตัวเกมของนัดคุงเขาทำให้หมัด F เป็นเป็นหยงชุน เมื่อกี้มูฮัมหมัดได้กด F ไหมครับ เพราะว่าผมเห็นว่าเรา
กดครับ
อ่านั่นเห็นไหมแล้วเมื่อกี้ใครบอกไม่ได้ใช้หมัด F เนี่ยตัวเกมของนัดคุงก็ทำเป็นหมัด F ไงแล้วมันจะหยงชุนอย่างเงี้ย
ไม่ครับผมว่ามันมันก็เล่นนะครับมันก็เล่นนะผมก็สตันนะตอนแรกอ่ะที่ผมยืนตันไปสี่ห้าวิอ่ะ
ใช่ผมผมดูอยู่
ถ้าหมัดผบฟังนะ ถ้าหมัดธรรมดาเนี่ยมัน
เออ
เล่นเล่นหมัด
แล้วอีกอย่างครับคือเขาก็ไม่ได้บอกผมด้วยว่าห้ามเล่นหมัด F ตอนบอล
ไม่ไม่ไม่กดกดกดประเทศไงงั้นเอาใหม่เล่นกันดีๆเล่นกันดีๆอย่าอย่าใช้หมัด F
ผผบครับผบครับเอาเอางี้ผบลองย้อน stream ดูครับว่ามูฮัมหมัดโดน stun ไหมเมื่อกี้มูฮัมหมัด stun เกือบหนึ่งวิเลยนะครับแล้วคือหมัดธรรมดาเนี่ยมันต่อยมันไม่ stun ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผบดูนะครับว่าหมัดธรรมดามันต่อย
งั้นเดี๋ยวให้ให้ให้เล่นกันใหม่เพราะว่าตอน
คือหลอดอะไรอ่ะหลอดที่สี่อ่ะหลอดที่
ตอนที่มูฮัมหมัด stun อ่ะผบไม่เห็นเขาโดดไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปที่ผบถ่ายก็ได้ผบเห็นแค่ตอนที่เขาเดินเดิน moonwalk อ่ะมูฮัมหมัดเดิน moonwalk แล้วเอ่อทางคิงเนี่ยต่อยมูฮัมหมัดไม่ตายต่อยไม่เข้า
ใช่ครับเขาเขาไอ้มูฮัมหมัด stun ตรงนี้ครับเพราะว่า ตัวเกมตัวคนเนี่ยมันมันจอไม่ตรงกันครับ
ว่าจะไป Warzone ครับอาวุธอาวุธไหมนะครับ Warzone อาวุธอาวุธไหมนะครับ
อ่ะเล่นกันดีๆอย่าอย่าหมัด F
เอิมผมขอ Warzone เล่นเล่น Warzone อาวุธอาวุธนะครับ
ไม่ไม่หมัดเปล่าเคลียร์กันหมัดเปล่าแล้วผบเริ่มไอแล้ว
หมัดเปล่า
ผบเริ่มไอยับ
หมัดเปล่าผมสู้เขาไม่ไหวแล้วครับเขาหมัดเร็วหมัดแรงด้วยนะครับ คือแปลกๆอ่ะ
ดูอยู่
แพ้หมัดเร็วนะครับเมื่อกี้เห็น
มีคลิปวิดีโอ
ไม่ครับแต่แต่ถ้าถ่าย
เอาเอาเอางี้ครับผบคือคือว่าถ้าถ้าจบถ้าถ้าถ้าจบไฟแล้วผบช่วย ลงลง
ลงเดี๋ยวโพสต์ลงกลุ่มให้เลย ให้ทุกคนไลน์ทุกคนดู
เฟล
ส่งพี่โทมี่ไปได้ปะ ตัวตึงอะไรเงี้ย
ผบพูดเยอะไม่ได้ผบเริ่มไอ
เร็วจัด
ผบยังไม่หายไม่หาย
หมัดเขาแรงด้วยครับ
หมัดออกเกมอีกทำไม
ครับ
หมัดเร็วน้องเฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นแบบอย่างนี้เลยอะโคตรเร็วอะแบบป๊อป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 
ไอ้ดีแปลกๆเนี่ยออก
ไทยหรือเปล่า
เกมบ่อยมาก
พี่พี่รู้จักไทยปะ
แต่พี่ไม่เห็นไอ้คิงมันโดดนะเมื่อกี้นัดนัดเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
พี่ไม่เห็นโดดอะ
เจนทานนี่เจนทาน
อ่ะมาพร้อมนะเดี๋ยวผบจะบิงถ้าผบบิงก็ถือว่าเริ่มเลยนะครับ <coughs> โอ้ยพี่เริ่มไอหนัก
เอาแล้วไง ชี้ สวยมันหนึ่ง สอง เรานำเรานำเรานำ
มันต่อยกันยังไงวะ damage ลดกันไวใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเข้าไปใน
จะเล่นมุมไหมน่ะ
สวย เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
เรานำเรานำ
วิ่งเข้าออกวิ่งเข้าออก ถ้าถ่ายอย่างนั้น
เฮ้ยเขาจะไม่เขาเดินต่อย
ถ่ายโคตรไวอะ
ต่อยไวด้วย
ดูดิ
ถ่ายไว
มันก็ถ่ายเรื่อยๆดิ
เดินต่อยแล้วถ่ายโคตรไวอ่ะ
ถ้าเกิดคลิกคลิกธรรมดามันไม่ทันหรอกพี่ผมเคยลองแล้ว
ก็ไฟ speed
อ่าหมัด F อ่าคิงคิงคิงหมัด F ครับคิงหมัด F คิงหมัด F ครับ
เอาเอฟหลุดอะเพื่อน
อ้าวนี่ก็ปรับแพ้ดิครับงี้
มันจะ มันจะขึ้นดวงชุนแบบนี้
ไม่ใช่คือผมกดคลิกขวาไง
ไม่คือคุณคุณโม้อ่ะ
ถ้ากดคลิกขวาตีธรรมดามันก็ตีธรรมดาอยู่แล้วถ้าตีแล้วมันหลุดมันเป็นอย่างนี้
เล่นกันดีๆ
คุณหลุดไงครับ
ไม่ได้ตีต่อผมก็บอกว่าผมกดผิดครับผมก็พูดอยู่เมื่อกี้
เล่นกันดี
ไม่มีเรียนนะครับ
ก็เล่นตัวอะไร
ๆโอ้ยผมบอกไอยับแล้วนะเนี่ย
ไว้แบก
เสียงผบมันจะไม่มีอีกเดี๋ยวจะไม่มีเคลียร์ปัญหา
มันมันแปลกน้องเนี่ยโอ้โหคนจะเหลี่ยมกันขนาดนี้
เฮ้ย ทางเลยฝากนัดดูแลต่อได้ไหม
ดูดีครับผบดูดีครับว่าเขาจะเหลี่ยมกันทั้งสองรอบอ่ะ
โอ้ตายตายตาย
พอพอไม่มีตังค์
คุณเลยนะเนี่ยพี่ตอน
เอาดีๆผบยังไม่หายจากโควิดเริ่มเจ็บคอแล้ว
มันมันไม่ไหวอ่ะ
เออจริงพี่
ไอ้ปตอสก็พูดยับเลย
ลืมจรรยาบรรณตัวเองอ่ะจรรยาบรรณแบบนักสู้อ่ะ
ไอวะ
จริงพี่
ไอยับละ
ตอนถอยออกมาอีกพี่
อ๋อโทษทีครับ พอดีอยากใกล้ชิดกับนักสู้
ถ้าหยงชุนได้น่าจะเท่เนาะ
ใช่
แบบลงในตัวเกมในในเซิร์ฟแล้วก็เห็นแบบทุกคนหยงชุนเลย
จะได้จบจบไป
แต่มันจะลามไปถึงอาวุธหมัดเอฟอะดิถ้าทำให้หยงชุนได้
อะไรครับอะไรครับ
อินฟินิตี้
จนจนทานอินฟินิต
เฮ้ยอย่างนี้กูต้องตีแย่งชื่อ
มือถือจะสู้ไม่ได้เลยใช่ปะหยงชุนเนี่ย
แต่ไอ้มูฮัมหมัดที่ออกไอ้นี่ออก
ใครแพ้จบโลเปลี่ยน
อะไรนะ
ไอ้มูฮัมหมัดออกจากตำรวจไปอยู่ซาเว
เราได้เยอะกว่าเราได้เยอะกว่าเราได้เยอะกว่า
ไม่โดนปรับเหรอ
ยืนแข็งไว้ยืนแข็งไว้
มันเล่นหมดแล้วโดนไล่ออกจากตำรวจ
อ๋อหมัด
เชิงหน่อยเชิงหน่อยวัยรุ่น
ไม่หมด
ใช่ใช่
วอดิมตาวอดิ
นายกครับนายก
บอกบอก
ผมจะสร้างแก๊งแบบแพ้แบบลบแก๊งอ่ะ
เหี้ยหมัดหมัดเด้งกี่รอบวะนะ
เบลลี่พิมพ์หน่อยบักนอนอ่ะ
ครึ่งหลอดกันเลยทีเดียว
ใครแพ้แล้วลบแก๊งเอามาทำได้ไหมครับนายก
สวย
ใครแพ้นอนวัดครับใครแพ้นอนวัด
ใครแพ้
สวยสวยเข้าเลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยสวย
สวยสวย
สวย
สวย
เออสวย
ยาวยาว
วิ่งเลยวิ่งเลย
จิมสู้น้องจิมสู้น้องเอ้ยพี่ขอมือ
ไล่เลยไล่เลย
ตบตบตบ
จิมสู้น้องพี่ขอมือนึง
ไล่เลยเนี่ย
เออต่อยธรรมดาก็
สวย
จบไปนานแล้ว
เฮ้ยสวยสวย
สวยดิมันเดียวเนี่ยมันเดียว
เหลือเหลือเหลือ
สูสีจนขาดไปอ่ะ
วิ่งเลยวิ่งเลย
สูสีมากครับสูสีจนขาดเลยอ่ะ
ดักทางไว้ดักทาง
ใหญ่
จิงโจ้จิงโจ้
เอ็ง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 
สวย
ว่าเอ็งเอ็งเอ็งว่านี่ฝ่ายฝ่ายไหนเป็นผีปะ
คลิกซ้ายหยงชุนเนี่ย damage มันจะเข้าสอง
นึกว่าเล่นไล่แปด
ไม่
ถ้าทีเดียว
นี่ก็พูดเกินพี่
ใช่
เออเล่นไล่จับกันนะโอ้โห
ในไอ้มอส
แปะเร็วแปะแปะแปะ
หยงชุนใช่ไหมมันเข้า
สวย
เหลือเหลือเหลือ
เอาดิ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 
เอาเลยเปล่าเว้ยเปล่า
เวอร์เกินไปหรือเปล่า
นายกนัดไม่เอาครับนายกนัด
ชนะครับแบบปนกันไป
อยากได้สักหนึ่งเอ็มมึงไม่เอาสักหนึ่งเอ็มวะน้อง
จับมือกัน
ยิงยอมรับไหมครับ
จับมือไปไปไปจับมือ
บอกเลย
จับมือ
ใช่ไหมครับ
ครับรู้รู้รู้แพ้รู้ชนะครับนักสู้จันบันนักสู้ชนะรวบ
รู้ชนะ
กีฬาสี
ยอมรับไหมครับ
ครับผม
ยิงยอมรับใช่ไหม
ครับ
จะแก้ไหมหรือว่าพอละ
ถ้าแก้เดี๋ยวก็เขาก็ว่าผมนี้
อะไรนะ
ถ้าแก้เดี๋ยวเขาก็ว่าผมครับเดี๋ยวเขาก็ว่าผมอ่ะ
อ๋อ
เอาก็เองหลุดจริง
มาส่งทาง
แก้
ตายนั่นติดมีคอยอยู่หมื่นเก้า
เอาง่ายเราเราเราจะแก้ไหม
แก้ขอทับเป็นสี่หมื่นได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับผมไม่รับข้อเสนอแก้ครับพอดีผมอิ่ม
เอารวยเลยดิ
คิวแล้ว
ฝ่ายไม่ยอมแก้อันคิงก็ต้องตามนั้นนะโอเคไหมครับ
ครับผม
คิงต้องการเวลาฟาร์มกี่วัน
เพื่อนคอตกเลยว่ะ
เอาดีไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอจ่าครับ
ใจเย็น
ขอเพลงวินเทอร์เฟลนะ
คิงต้องการเอ่อฟาร์มกี่วันครับ
สองอาทิตย์ได้ไหมครับทีละหมื่น
โอ้โหที่ละ
ว่าไงอาทิตย์ละหมื่นครับซาเวต
เอิ่มได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่ะโอเคมูฮัมหมัด
โหอาทิตย์ละหมื่นเลยเหรอ
ขอให้ผมเก้าพันแล้ว
ต้องช่วยกัน
น้ำใจนักกีฬานะครับจบกันตรงนี้ไม่บัฟกันบนทวิตโอเคไหม
ครับผมครับผมเพื่อนครับเพื่อนครับ
ครับครับ
อ่ะคิงพวกเราแยกย้ายไป
เราเรามาช่วง